ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้อันพามาเบิ่งงัวหูครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักกันสายหูเด้อพี่น้องเด้อ สายหูนะครับ พอดีอ้ายกับเอื้อยเพิ่นนะครับสิเปิดราคาอยู่สิขายยกคอกพี่น้องครับ เราว่าเราสิไปนอกว่าซั่นว่า ผู้ใดอยากได้ ก็มาต่อรองเอามาเบิ่งราคานำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าต้นตัวงัวส่ำใดนะครับ ราคาส่ำใดเราว่าสิไปนอกพี่น้อง มาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาพี่น้อง สวัสดีครับเอื้อยครับ
จ้าหวัดดีจ้า
ชื่อว่าจังใดนอครับ
ชื่อว่าบัวบานจ้า
บัวบาน
จ้า
อัน หูงัวนี่ก็คือบัวบานนี่เนาะ
จ้าหุ่นคักโพดหูงามคือผู้จับนี่ล่ะหูก็ได้
โอ้คักแท้นอ ครับ เฮาอยู่บ้านใดก่อนครับเฮ้
อยู่บ้านโพนสว่างค่ะ
โพนสว่างตำบล
ตำบลโพนงามอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับน้องกัน เบิ้งหูกันครับ เบิ้งความโหนกนะครับ ความโอ้งามงาม หัวงามหนางามพี่น้องครับ บายได้เนาะนี่เนาะ
จ้าใบได้หูโพดหุ่น
ตัวหัวสูงที่สูงบ่แม่นที่สูง150ติเหรอ
จ้า
พูดน่ะเนาะ
50บวกพูละ
50กว่าเนาะ
จ้า
เอามาเบิ้งแข้งขากันครับนี่พี่น้อง นี่ครับ โอ้สูง150กว่างัวนี่จักเดือนแล้วครับนี่ครับ
งัวประมาณ10 เดือนค่ะ
10 เดือน
ค่ะ
หวยมันใหญ่ปานนี้ติ
จ้า
โอ้
โค้งใหญ่เด้
คัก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 ขนาดงัว10
จ้า
เดือนนี่พี่น้องเด้อ
จ้า มันตัวโค้งใหญ่
ครับ ยืนนี่มิดจัดเลยครับ ผมอยู่ฝั่งนี่เจ้าของผมอยู่ฝั่งนั้นบ่เห็นกันละครับ นี่เอา เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับ
เปิดไว้90ค่ะ มาต่อรองเอาราคาหนาคอกค่ะ
เปิด นี่ คักขนาดเลยพี่น้อง แต่ว่าก็ต่อรองได้คือเก่าแล้วเนาะ
จ้าต่อรองได้คือเก่า
เอา มาเบิ่งตัวต่อไปบัดนี้ครับ พี่น้องครับ หูบักเง่า หูกระดำครับ เครื่องโบดครับ โอ้คัก เอาบัดนี้มาเบิ่งแม่นี่บัดนี้แม่ขาวเนาะ
จ้า
ขาวก็ เป็นงัวขาวโบดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่แม่นหยังเด้อครับนี่ อัน มันยางเหยียบขี้ตมครับ มันเลยเป็นจังซี่ โอ้ อันนี้ก็ใหญ่ครับคือกัน อันนี้เป็นแม่ลูกติครับนี่
จ้าแม่ลูกแม่ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกเนาะเดี๋ยวผมขอเบิ่งลูกกันเด้อแต่ว่าหนานี่โพดแล้วล่ะพี่น้องครับ
จ้า จ้า
มึงลูกนี่ตัวน้อยเนาะครับเนาะ
จ้าลูกตัวน้อย
ตัวนี้สิครับอันที่ว่าไอ้ได้9 มือ 10 มือตัวนี้ติ
จ้าจ้าตัวนี้ละ
โอ้สะดือมันหัวตะล้นตัวเนาะ
เป็นหัวตะโลนจ้ะ
โอ้ใส่พอได้ไปเนาะครับนี่
แต่อันข้าโค้มโตค่ะ
ควมตัวเนาะ
จ้า
เป็นบามันดิครับมันคือออกกระทบนี่
จ้าจ้าเป็นบามัน
เอาเป็นลูกผูเด้อพี่น้องครับ ได้ประมาณ9 มือ 10 มือนี่แหละพี่น้องครับ9 มือเนาะ
จ้า
โอ้แม่กับโค้งใหญ่ครับอยู่ครับ อันนี้ก็155บวกนะครับนี่โอ้ยาคมน้องยาคมน้อง155บวกเด้อพี่น้องเด้อ กะถือว่าส่งลูกอยู่เด้อพี่น้องงัวนี่เพราะว่าเป็นงัวแม่ขาวนะครับโบดนะครับแล้วบัดนี้ก็ให้ลูกสีแดงนะครับเพราะว่า เล่าโค้มตัวบามันแดงมากนะครับ มันก็ออกมาแดงแดงดีอยู่พี่น้องคืองัวตัวนี้ก็ นานี่หามาแข่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อสิเว้าเลี้ยงนายฟังบัดนี้ ตัวนี้นี่เป็นงัวสายใดเนาะครับนี่ อันสายเจ้าสั้นเนาะครับเนาะ ผู้แฟนมันเพิ่นนั่น
จ้า
ผู้แฟนเพิ่นว่าเป็นสายเจ้าสั้นเด้อพี่น้องเด้อพุ่นโพดแล้วพุ่นน่ะโชว์ คักเถอะดอก <laughs> โอ้สูง155ครับพี่น้องอันนี้อันเป็นแม่ลูกแรกเด้อครับเนาะ
จ้าแม่ลูกแรกค่ะ
โอ้แข้งขาใหญ่พี่น้องครับ นี่ครับหางหลากลามหลากดินเลยพี่น้อง โอ้คักเถอะดิหูครับพี่น้องครับขนาดผมไม่กะ มาอยู่ไกลๆลูกก็บ่เป็นหยังนะครับหูดีอยู่ นี่ ถือว่าส่งลูกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเพราะว่าลูกมันหัวตะได้9 มือครับนี่จะดื้อหัวตะลุดออกครับนี่ เอางามอยู่พี่น้องครับเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับนี่
โอ้ตัวนี้เปิดไว้85ค่ะ
ไม่ คือเปิดถือแท้ แม่นบ่ล่ะเหรอ85นี่แม่นบ่ล่ะ
จังว่ามันแมนอยู่ล่ะ
เอาแม่นอยู่ต่อได้อีกบ่เหรอ
จ้า ต่อได้ค่ะต่อได้85นี่ก็ต่อได้ค่ะ
อ้าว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 ละบัดนี้เอาละเด้อบัดนี้เอาละเด้อบัดนี้ป้วนปั้นละครับบัดนี้คันเป็นแบบนี้
ต่อรองลงได้อีก
ป้วนปั้นแล้วป้วนปั้นแล้ว โอ้โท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 ผู้ใดอยากได้สายหูสายเป็นตะเก็บไว้เด้อนี่พี่น้องเด้อถึงว่าสิเป็นงัวขาวอันงัวเท่างัวขาวนะครับ แต่ว่าเบื้องลักษณะการทรงลูกแล้วนะครับ เนี่ย นี่ครับเราใส่เราโค้มตัวบามันนะครับ นี่มันเป็นแบบนี้ครับแต่ว่าการเฮาใส่พอดีๆนะพี่น้องคิดเบื้องสภาพเอาครับว่ามันสิเป็นจังได ผมก็คิดว่ามันสิคักอยู่แล้วนี่ เอางัวอยู่นี่จับได้บายได้ทุกตัว
จ้า
ทุกตัวนี่ประกันตำหนิป่ะครับ
จ้าประกันตำหนิบ่มีตำหนิ
ไม่ตำหนิเนาะ
จ้าประกันถกถอน
ครับ เอาเปิดไว้
เปิดไว้85จ้า
85ต่อรองได้อีกบ่
ได้ค่ะ
ต่อรองได้อีกเนาะ
จ้าต่อรองได้อีกอยู่
เอา 85ได้อพี่น้องเด้อ85,000 บาทนะครับ ซ้ำขอได้เด้อครับนี่เด้อ เอามาเบิ้งอีกหมู่หนึ่งบาทนี่ โอ้ แม่นี่เป็นแม่ลูกแรกวะครับนี่
จ้านี่ก็แม่ลูกแรกคือกันค่ะเดี๋ยวที่ไรก็ตื่นตื่น
โอ้ดึงมาดึงมาดึงมา
เดี๋ยวถูกเดี๋ยวนะ
จะตื่นอยู่จะตื่น
อย่าตื่นนี่ล่ะตื่นเพิ่นเฮ็ดหยังเอา ออกมา
นับออกนับออกไปห่มออกจากห่มไป
เออ
เอายืนหันน่ะพอดีแล้ว
เดี๋ยว
คักแล้วคักแล้วตากแดดคักแล้ว
จ้าเอา
ตัวนี้เป็นแม่ลูกแรกวะครับนี่
จ้าแม่ลูกแรกคือกันค่ะ
แม่ลูกแรกเนาะ
จ้า
สูงสำคัญเด้อพี่น้องเด้อ155บวกคนละครับ
เพิ่นบ่มักคุ้มเพิ่นผู้นี้
ความหนา ความหนาความหนานี่หนาเด้อตัวนี้พี่น้อง หนาหนาแต่ว่าผมบ่ไปทายไก่นะครับคือมัน
จ้าเพิ่นตื่นกิน
ตื่นอยู่ตื่นอยู่
จ้า
บัดนี้มาเบิ่งลูกครับมาเบิ่งลูก
แต่ว่าก็หูอยู่มาไหมล่ะ
มาเบิ่งลูกบัดนี้ ลูก
มา
ตัวนี้เป็นลูกพ่ออะไรครับนี่
ลูกคุ้มโตคือกันค่ะ
โค้มโตเนาะเป็นลูกผู
จ้า เป็นลูกปู
เป็นลูกผูโค้มโตนะครับพี่น้องหูติดกระทบเด้อครับ
จ้า
เพราะว่าแม่มันก็บ่แม่นบ่ถึงกับว่าหูยาวเด้อพี่น้องเด้อ ก็ติดถือว่าเป็นติดกระทบเด้อแต่ว่าหนาดีนะครับหนาดีหนาดีเครื่องดำนะครับหางยาว ปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยให้ยางเลยแหงดีละแหงโชว์ความยางละไป
จ้าไปโชว์ จ้าโชว์ความยาง
โอ้งามอยู่พี่น้องครับ คักคักเอา ตัวนี้นี่แม่ลูกโคมนี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
โอ้
โอ
95พะนะคะเกิ้ดไว้95ค่ะ
95เนาะ
จ้าค่ะราคาเปิด
ราคาเปิด 95คือเฮาห้องนี่เฮาห้องเท่าไรก็ได้เนาะแต่ว่าขันมาต่อมาร่องเอาก็สิ
จ้า จ้า แมน
มันสมสำใดเฮาก็ยังว่ากันเนาะ
จ้า
เปิดไว้95,000เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่ อยากเอาไปพัฒนาต่อนะครับสายหูก็นี่ครับน้ำไตดีเด้อพี่น้องงัวแม่นี่ ดูกไงหนังหนาครับ นี่ครับ ผมว่าขันเอาไปใส่บามันนี่ผู้มักลูกกระทบนี่ ผมว่ามีหมองตีนะครับงัวตัวนี้ เครื่องดำนะครับดำ โบดครบเครื่องนะครับนี่หางนี่ลากดินเลยพี่น้องเด้อ อ้วนยืนนะโพดแล้วขนาดงัวตื่นกินอยู่ด้วยนี่เป็นแม่ลูกอ่อนอยู่นะครับ ก็ถือว่าเชื่องนะครับพี่น้องครับนี่ เอา เปิดไว้
95ค่ะ
95,000 มาต่อรองเอาอยู่หน้าคอกเนาะ
จ้า 25,000มาต่อรองเอาอยู่หน้าคอก
ครับเอาบานนี้มาเบิ้งที่เด็ดบานนี้ ที่เด็ดของคอกนะครับนี่
ไม่ลาออกมาเหมือนคนลูก
แหม
มาลูกมาออกมาออกมา
คาก็คู่กับนักเรียนอนุบาลเด้อพี่น้องเด้อ งัวแม่นี่เบิ้งเจ้าของเพิ่นมันครับ <laughs> ตัวนี้ท้องหลายเดือนครับนี่
ท้องได้6 เดือนค่ะ
โอ้ ก็พอได้ครับนี่
กับพอวิโก้ค่ะ
แม่มเดี๋ยวนี้กำลังคักอยู่ด้วยครับนี่เพิ่น
ไปมา
ตามที่อันนี้นี่กำลังหาเนาะพี่น้องกำลังหาพอนี่นะครับพอวีโก้นะครับนี่บ่ผิดหวัง
จ้า
มาเบิ่งงัวอยู่คอกนี่เด้อพี่น้องคัน สิว่าจังไดหนอ เล่าถือว่าอ้ายเล่าเนี่ยขัดงัวดีเติบนะครับ สังเกตเบิ่งเล็บงัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ เล็บงัวนี่สิบอกเลยว่างัวคอกนี่เล็บดีทุกตัวนะครับตัวนี้นะเครื่องดำเด้อพี่น้อง คลิปหูดำจิ้มดำนมดำพร้อมพี่น้องครับ บ่มีตำหนิหยังครับเนาะ
บ่ค่ะบ่มีตำหนิอีหยัง
โอ้ยท้อง6 เดือนให้7 เดือนใส่ผมขอเบิ่งใบนะครับ
ค่ะ
เอาไปแต่เชื่องดีแถงหัวไหม
เจ้าคักโพด
อันนี้ เป็น วีโก้เด้อพี่น้องเด้อนี่ วีโก้แชมป์นะครับ นี่ครับใบหลอดนี่ยกข้าง นี่หลอดนะครับ กำหนดคลอดนี่ กำหนดคลอดเดือนกุมภาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยว่าแม่นตัวนี้ไหมวันที่วันผสมตัวนี้ไหม ผสมเดือนกุมภาหน่อยเนาะ วันที่19กุมภา ว่าแม่น กุมภาแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่ แม่นครับผสมเดือนกุมภาเดือนนี้มันเดือนหยังหือเดือนสิงหา
สิงหา
ห่วยมันใกล้สิออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้เอาไปนี่บ่ต้องไปคิดหยังมากครับพี่น้องครับ เขาถ้าเอาคุมาตรงกันเลยนะครับ ถ้าเอาน่องมันนะครับ คือมันโพดแล้วนี่ โอ้หางไหมครับ หางอยู่นี่ป๊าดหางงัวอยู่นี่ดีทุกตัวนะครับเล็บอันนึงอ่ะเล็บดีทุกตัวเลยครับนี่ บ่มีหมองตีเลยพี่น้องเด้อ ก็ที่เด็ดเลยครับตัวนี้ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
คนน่ะยังหดไปเห็นคนกัน
<laughs> ตัวนี้นี่คันผมสิว่า170นี่ก็สิว่าบ่โพดเนาะ เอา65บวกไปเอา165บวกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง <laughs> ยืนเฮ็ดซุมซูอยู่ว่าแต่คนบายปะโถ เอาเฮ็ดปฏิว่าให้เบิ่งแต่ข้างเดียวแท้ไปเบิ่งมาเบิ่งข้างนี้นำบัดนี้
เอายก เอายกขึ้นทีละเออพูดยกขึ้นลูกยกขึ้นเออพูด
<laughs> เบิ่งคนบัดนี้พี่น้อง <laughs> ท้ายนี่สูงเกิงเดิงเด้อนี่ครับอันนี้ท้องที่ไหนล่ะครับนี่ฮะ
ท้องที่สามค่ะสามในท้อง
ที่ โอ้ท้องที่3เนาะ
จ้าสามในท้อง
โอ้ คัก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  แม่ แต่ว่ายังสดอยู่เด้อพี่น้องเด้อถึงสิว่าเป็นท้อง3ก็ตามเบิ้งพี่น้องเบิ้งสีเบิ้งสันเอาโลด นี่ครับเบิ้งเนื้อเบิ้งหนังนะครับถือว่าสดอยู่นะครับงัวแม่นี่นะครับ โอ้แข้งขาดำ คอขาดีนะครับ หางยาวลากลามนะครับโบกบักไงครับเอาบาดนี่จ้างแม่นี่ห้องไว้หลายบันไดครับนี่
เปิดไว้11ค่ะ
ไปไว้11ป๊าดตัว เมื่อนั้นผมไปถ่ายอยู่ไสนอคันเปรียบเทียบกันเนาะเอาบ่เปรียบเทียบใส่เพิ่นดอก
จ้า
บ่ใหญ่ปานนี้ บ่ใหญ่ปานนี้บ่หนาปานนี้นะครับแล้วก็บ่ท้องคักปานนี้แต่ว่าเพิ่นก็ห้อง11คือกันนะครับก็บ่รู้ว่าเพิ่นขายเท่าไหร่ดอกแต่ว่า อันนี้ผมถือว่าเล่าห้องถืออยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าห้องถืออยู่นะครับ หูก็ หูไกลปากจังน้อยพี่น้องครับ แต่ว่า โครงสร้างนี่ดีคักพี่น้องคันเอาวามันไปใส่นี่คือดีคัก แต่ว่าเราก็ใส่ตัวดีคักอยู่ครับใส่วีโก้นะครับ ตัวนี้ห้อง110,000เด้อพี่น้องเด้อต่อได้บ่ครับ
จ้าต่อได้ค่ะ
ต่อได้หลายบ่
ต่อได้กะหลายเติบ
หลายเติบเนาะ
จ้าต่อได้หลายเติบ
เอา
จ้า
ต่อได้หลายเติบคันผู้อยากมาเบิ่งตัวจริงผู้อยากมาต่อนะครับงัว
จ้า
ของคอกนี่นะครับทั้งหมดนี่เปิดยกคอกนี่
ต่อได้หมดทุกตัว
ต่อได้หมดทุกตัวเลยเนาะ
จ้า
เอาบัดนี้เบอร์โทรครับที่เพิ่นติดต่อได้
096
096
096 079
096 079
4597
4597เอาย้ำอีกเทื่อนึงครับ
096
096
079
079
4597
4597
จ้า
เอื้อยหยังก็ครับ
เยบานจ้า
เอื้อยบัวบานนะครับเด้อบ้าน
จ้า บ้านโพนสว่างค่ะตำบลโพนงามอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
โพนสว่าง เอาบ้านนี่หูจักเบอร์โทรกับที่อยู่แล้วผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวงัว นะครับอยากถามทางให้โทรมาสอบถามนะครับกับแลนมาเบิ่งตัวงัวเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ